ต่อไปข้อที่ 25 นะคะ ข้อที่ 25 ก็จะเป็นในเรื่องของบทร้อยกรองนะคะ ให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองแล้วตอบคำถามข้อ 25 แก้วตาตื่นเช้า ลุกขึ้นเข้าครัว ช่วยแม่แกงคั่วหุงข้าวต้มปลา กินข้าวเรียบร้อยอาบน้ำคอยท่าสวมใส่เสื้อผ้า รีบไปโรงเรียนสิ่งที่โจทย์อยากได้ก็คือจากบทร้อยกรองนักเรียนคิดว่าแก้วตาเป็นคนอย่างไรนะคะมาดูนะว่าเขาเป็นคนอย่างไร เขาตื่นมาแต่เช้าใช่ไหม มาวิเคราะห์ก่อนทีละอัน แก้วตา ตื่นเช้าเห็นไหม ลุกขึ้นเข้าครัวแต่เช้า ช่วยแม่ ช่วยงานแม่ หุงข้าวต้มปลา กินข้าวเรียบร้อยมีระเบียบวินัยด้วย เห็นไหม รู้หน้าที่นะคะ แล้วก็สวมเสื้อผ้าด้วยตัวเองไปโรงเรียน รีบไปโรงเรียนก็เป็นการรักษาเวลาตรงต่อเวลานั่นเองนะคะ มาดูบทร้อยกรองนักเรียนคิดว่าแก้วตาเป็นคนยังไงกอไก่ ข้อ 1 ตรงต่อเวลา 2 มีระเบียบวินัย 3 รักครอบครัว 4 มีความรับผิดชอบ อันนี้ที่เห็นชัดเจนมากก็คือ ตรงต่อเวลาค่ะ